สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทดสอบนะครับสร้างฟอร์มแล้วก็บันทึกลายเซ็นลงไปในชีตได้ด้วยนะครับจากฟอร์มเลยนะครับ ซึ่งเครดิตนะครับก็เป็นคลิปนี้เลยนะครับ การสร้างรูปแบบที่กำหนดเองพร้อมคุณสมบัติลายเซ็นผ่านสคริปต์แอปนะครับ ซึ่งเขาได้อธิบายวิธีการทำแล้วก็แชร์โค้ดให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำโค้ดตามเขาว่ามันจะสำเร็จหรือไม่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็มาตามนี้แหละนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาตรงที่เขาแชร์ให้นะครับ มันจะมีคำว่า source code อยู่ตรงนี้ GitHub ตรงนี้นะครับให้ท่านคลิกไปที่ GitHub ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ พอเปิด GitHub ขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านก็มาคลิกตรง จี เอ เอส ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วท่านก็จะเห็นตัวอย่างไฟล์ที่เขาแชร์ให้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาลองสร้างตามนี้นะครับ สเต็ปมีดังนี้นะครับ ก็คือมาที่ Google Drive ของเรานะครับ จากนั้นให้ทำการสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ ผมจะสร้าง Google Sheet ขึ้นมา หนึ่ง Google Sheet นะครับ ใน Google Sheet นี้นะครับ ก็ไปที่เมนูส่วนขยายแล้วก็ App Script ได้เลยครับ พอสร้าง App Script ขึ้นมานะครับ ไฟล์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีไฟล์ index นะครับ ก็โครงการไม่มีชื่ออ่ะตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ form นะครับ form แล้วก็ลายเซ็นก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับอ่ะลายเซ็นพิมพ์ยังไงนะครับแบบไหนก็ได้เนาะเซ็นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับนี่นะครับเราก็ได้รหัส จี เอส มาแล้ว แล้วก็กดบวกตรงนี้ แล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นตั้งชื่อไฟล์ว่า index ครับ index โอเคนะครับ index เคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่สคริปต์นะครับที่เขาแชร์ให้นะครับใน GitHub ตัวแรกนะครับก็มาที่ backend นะครับ backend ตรงนี้นะครับ .js นะครับ ฝั่งหลังบ้านก็คือไฟล์สคริปต์นั่นแหละนะครับ backend นะฮะ เสร็จแล้วนะครับอ่าตรงนี้เราไม่ได้ sign up sign in อะไรก็นะครับ มันจะบังนะครับ มันจะบังคำว่า raw นิดนึง ผมรีเซ็ตนิดนึง อ่าเนี่ยมันจะเห็นคำว่า raw ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ raw Ctrl A Ctrl C นะครับ copy code ทั้งหมดเลย จากนั้นนะครับมาที่รหัส .js นะครับ กด delete เลย Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับไฟล์ชุดแรกนะครับ จากนั้นไฟล์ index นะครับ ให้เรามาที่ GitHub กด back ครับ แล้วก็นะครับ มากดที่ไฟล์ index ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ index แล้วก็ raw นี่นะครับ Ctrl A Ctrl C ครับ มาที่ Index ของเรานะครับ เราก็ลบ Index ของเราไปก่อน แล้ว Ctrl V ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการอีกไฟล์หนึ่งก็คือนะครับตรงนี้นะครับ view dot js ตรงนี้นะครับผมจะเอาชื่อนี้เลย ก็กดบวก แล้วก็เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นเคาะ Enter หนึ่งครั้งนะครับ กลับมาที่โค้ดที่เขาแชร์ให้นะครับ กด back ครับ แล้วก็มาที่ view dot js ตรงนี้นะครับ ไปที่ raw ครับ เราใช้ทั้งหมด สาม ไฟล์นะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ จากนั้นก็ลบโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ไปก่อน แล้วก็ Ctrl V ลงไป ครบแล้วทั้ง สาม ไฟล์นะครับ เมื่อครบทั้ง สาม ไฟล์แล้วนะครับ เราก็กด Save เลย ไปที่การทำให้ใช้งานได้ครับ การทำรายการใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่เลย ไปที่ฟันเฟืองเลือกเว็บแอปครับ มาที่ฉันเท่านั้นกดไปทุกคน กดการทำให้ใช้งานได้ครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงครับ เลือกอีเมลของเราได้เลยครับ ไปที่ Advanced ขั้นสูงแล้วก็นะครับ Go to Form ลายเซ็นไม่ปลอดภัยกด Allow ครับ อนุญาต ตามขั้นตอนการ deploy เว็บเลยนะครับ เมื่อทำการ deploy เสร็จนะครับ เราก็จะกดปุ่มเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ เพื่อจะทำการทดสอบระบบนะครับ มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็คลิกการนำการทดสอบไปใช้งานครับ จากนั้นนะครับ กดลิงก์นี้นะครับ กดลิงก์ทดสอบเปิดขึ้นมานะครับ เนี่ยเราก็จะได้หน้าตาฟอร์มขึ้นมานะครับ ตามโครงสร้างที่เขาแชร์ให้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ name นะครับ เราก็ลองกรอกดูนะครับอ่าผมจะลองกรอก name ลงไปนะครับ เป็นอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับอ่าก็เป็นอภิวัฒน์ at gmail dot com จากนั้นเบอร์โทรศัพท์อ่าลองกรอกไปนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าไปนะครับ เพศนะครับอ่าเมลนะฮะประเทศเมืองนะครับบางกอก Bangkok นะครับ เดี๋ยวพวกนี้เราไปเปลี่ยนได้นะครับ เวลาเราไปทำเขาเรียกไปประยุกต์ต่อยอดใช้จริงนะครับ วันที่นะครับก็วันนี้นะครับที่อัดคลิป และตัวทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ Signature ก็คือลายเซ็นนะครับ ให้เราคลิกลงไปแบบนี้จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราลองเซ็นอะไรลงไปก็ได้เห็นไหมครับถ้าไม่พอใจแล้วก็เคลียร์นะครับ แล้วก็เซ็นใหม่อย่างเงี้ยนะครับ เคลียร์นะครับ จนกว่าเราจะพอใจนะครับ เมื่อพอใจเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Done นะครับแปลว่าเราจะเอาตัวนี้นะครับ Done นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากด submit เนี่ยนะครับข้อมูลจะถูกบันทึกมาที่ชีตนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่กำหนดชื่อชีตเนี่ยมันจะสร้างชีตใหม่ให้เรานะครับ ชื่อว่า response นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากกำหนดชื่อชีตให้มาที่ จี เอส นะครับแล้วก็มา copy ชื่อตรงนี้บรรทัดที่สี่นะครับ copy ตรงนี้เลย Ctrl C นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าชีตหนึ่งแล้วก็ Ctrl V ลงไปตามนี้นะครับ ส่วนคอลัมน์นี้นะครับ ถ้ามันยังไม่มีการกำหนดนะครับ ชื่อคอลัมน์เนี่ยเดี๋ยวโค้ดเนี่ยมันจะเอามาใส่เองนะครับ มันก็จะกำหนดคอลัมน์ตามนี้เลยนะครับ มี timestamp ไอ ดี name email phone นะครับ เนี่ยเขากำหนดให้เราเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในสคริปต์นี้นะครับบอกว่าถ้ายังไม่มีนะครับคอลัมน์เนี่ยนะครับมันจะ insert sheet เข้าไปเองนะครับ มันจะ insert เข้าไปแล้วก็มันจะใส่ชื่อคอลัมน์ให้เราอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรปล่อยว่างๆไว้ในครั้งแรกเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะลองบันทึกดูนะฮะ กด submit ครับนี่นะครับ ถ้าสำเร็จนะครับมันก็จะขึ้นนะครับปุ่มสีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ thank you นะครับ for submit ขอบคุณสำหรับการ submit ไอ ดี นี้นะครับ เราก็กลับมาดูที่ชีตเห็นไหมครับ มันมีการบันทึกข้อมูลของเราลงไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ ไอ ดี ให้เราเรียบร้อย แล้วก็มีชื่อตามคอลัมน์ให้เราเรียบร้อย แล้วก็มีลายเซ็นนะครับ ลงในช่องนี้ให้เราเรียบร้อยด้วยเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าเราอยากไปประยุกต์นะครับ ต่อยอดนะครับในการใช้งานนะครับ เราก็มาประยุกต์โค้ดแกะโค้ดได้เลยนะครับ อย่างเช่นไปที่ไฟล์ index นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็คือฟอร์มนะครับ มีการใส่ชื่ออีเมล phone gender เพศอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวเลือกนะครับ มาที่ Vue.js ตรงนี้นะครับ นี่เราเลื่อนขึ้นไปนะครับ มันจะมีสคริปต์นะครับของ Vue.js นะครับที่เขาเขียนไว้นะครับ นี่นะครับเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ this is required นะครับ หมายความว่าถ้าคุณไม่กรอกนะครับ ถ้าคุณกด submit เลย มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันบอกว่าคุณต้องกรอกก่อนนะครับ this is required นะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนคำนี้เป็นคำอื่นนะครับ เราก็มาแก้ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ย กรุณากรอกชื่อกรุณากรอกอีเมลอะไรเงี้ยมาเปลี่ยนได้นะครับ เป็น validate นะครับ ก็คือป้องกันการส่งฟอร์มโดยไม่มีค่าว่างอย่างเงี้ยนะครับ หรือนะครับตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกเมื่อมีการอาจจะส่งฟอร์มนะครับ เนี่ยเราก็มานะครับมาดูโค้ดนะครับ มาดูโค้ดเหล่านี้นะครับ มาลองศึกษาโค้ดดูนะครับ Vue.js มันเขียนยังไงนะครับ ซึ่งก็นะครับ ใช้งานใครที่ไม่คุ้นเคยก็จะเป็นงงๆอยู่นะครับ แต่ถ้าลองแกะแกะใช้ดูนี่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับนะครับ ในส่วนของไฟล์ index นะครับไฟล์ index ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ App Script นะครับ App Script นะครับ ก็ลองมาดูนะครับว่ามันมีการกำหนดค่าอะไรยังไงนะครับ พอเราศึกษากำหนดค่าไปเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวขอบคุณเนี่ยนะครับ thank you นะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนตัวเลือกนะครับ เมื่อกี้มันมีตัวเลือกว่าประเทศไหนเห็นไหมนิวยอร์กโตเกียวปารีสแบงคอกเนี่ยนะครับตัว dropdown นี่ครับ เราจะเปลี่ยนตัวเลือกอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับในไฟล์ view เจ เอส ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถประยุกต์นำไปใช้งานได้นั่นเองนะครับเนี่ยเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาฟอร์ม แล้วก็มีลายเซ็นนะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลลงชีตได้นะครับ ยังไงก็ลองเอานะครับโปรเจกต์นี้ไปประยุกต์ต่อนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับให้กับนะครับคลิปนี้นะครับเจ้าของ Channel นี้แล้วก็เจ้าของโค้ดด้วยนะครับ ที่ทำคลิปดีๆมาให้เรานำไปใช้งานนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ